ผู้ชายในปัจจุบันมีบทบาทหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากมาย ทำให้ขาดการดูแลตัวเอง ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องสุขภาพ ขาดการออกกำลังกาย พักผ่อนไม่เพียงพอ รู้สึกอ่อนเพลีย เกิดความเครียดหงุดหงิดง่าย ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เรี่ยวแรงพละกำลังเสื่อมถอยลง เป็นสัญญาณเตือน บ่งบอกความเสื่อมของร่างกาย ส่งผลให้เกิดความเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ด้วยวิวัฒนาการการแพทย์แผนไทย จึงได้คิดค้นสมุนไพร เพื่อช่วยปรับสมดุลธาตุให้ร่างกายทำงานเป็นปกติอาทิ ดอกดีปลี รากชะพลู เถาสะค้าน เง่าขิงแห้ง จะช่วยฟื้นฟูระบบภายในร่างกาย ทั้งระบบประสาท ระบบฮอร์โมน การไหลเวียนเลือดได้ดีขึ้น และกลุ่มสมุนไพรที่ช่วยบำรุงร่างกายได้แก่ เถาวัลย์เปรียง เถาเอ็นอ่อน เถาสะค้านแดง เถาโคคลาน กำลังวัวเถลิง กำลังเสือโคร่งและกวาวเครือแดง จะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อ บำรุงกำลังและกำหนัด เสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศ ทำให้อวัยวะเพศแข็งตัวดี ช่วยชะลอการหลั่ง
ผมผ่านมาเยอะ ผมเจ็บมาเยอะครับ แต่ว่าทุกท่านที่อยากจะฟิตและ firm เหมือนผมครับ อย่าลืมครับ LS Plus Max ครับ สุดยอดครับ
สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ปวดเมื่อยตามร่างกายนะฮะหรือว่ามีปัญหาอะไรต่างๆนะครับ LS Plus Max นะครับช่วยคุณได้ครับ
ถ้าคุณอยากอายุ 48 แล้วยังดูดีเหมือนผม คุณต้องลอง LS Plus Max อย่าเชื่อผม คุณต้องลองเองครับ
ครับสำหรับพวกที่ชอบออกกำลังหรือเล่นกีฬานะครับผมว่าเป็นยาที่เหมาะมากนะครับสำหรับเรื่องคลายกล้ามเนื้อเรื่องปวดเมื่อยต่างๆ ซึ่งผมเล่นกีฬามาตลอดชีวิตนะรู้สึกว่าพอทานแล้วทำให้ร่างกายมันดีขึ้นนะมันไม่ปวดไม่เมื่อยครับ
ครับสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ไม่ต้องรอให้สุขภาพร่างกายคุณเสื่อมนะครับ LS Plus Max ช่วยคุณได้ครับ
LA พักแม็ก สุดยอดเลยรวดเพีย
หากคุณมีอาการเหล่านี้สามารถโทรมาปรึกษาได้ที่เบอร์